โอ้คุทผู้ชมสุกข,ขายดีมากอากาศเย็นสุกข,ขายดีหนาววันนี้ลกสามนะคะคุณผู้ชมถุงแกงไทยไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะที่ฝรั่งเศสต้องพอแค่นี้ ลูกค้าก็ถามแล้วไม่ใช่ไม่ถามเอ้าแล้วไม่ใช้ถุงแบบที่เคยใช้แล้วหรอ

on doit se soucier. Vous voulez que je c'est pas

Et le numéro de téléphone, je ne m'en rappelle plus. Je vais le mettre en euh... tournée là. Je vais le mettre au niveau Il n'y a pas de place avant le mois de mai. De temps, hein? Comme moi, hein? téléphoner à la fin du mois pour prendre le rendez-vous.

คุณผูสส้ชมซุปขายดีมากอากาศเย็นซุปข,ขายดีหนาววันนี้ลบสามนะคะลบสามองศาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าขายซุปอีกแต่ไม่รู้จะเป็นซุปอะไร สิรินเอาผักให้ลูกค้าด้วยคุณผู้ชมถ้าเป็นร้านในร้านอาหารเขาก็ไม่ได้ให้ผักหรอกนะเขาก็ให้แต่ซุปอะไรแบบนี้ลูกค้าซิลินก็ชอบกินชอบกินผักในซุปแบบมันอร่อยเพราะว่าผักมันดูดน้ำน้ำซุป,น,ซปน้ำซอสไปหมดแล้วกล่องนี้ขาย8.8.5ยูโรนะคะเมื่อก่อนขาย ขาย8ยูโรขึ้นมา50ซองทีมเพราะว่าเปลี่ยนมาใช้กล่องมาใช้กล่องอันนี้นะคะคุณผู้ชมถุงแกงไทยไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะที่ฝรั่งเศสต้องพอแค่นี้1 2 3 4 5 6เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังท้ายคลิปแล้วกันว่าทำไมถุงแกงไทยไม่ได้ไปต่อ C'est hein. oh, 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 oh. <laughs> bah. <laughs> pique que est C'est plusieurs... Macron <laughs> ça vous avez déjà tout fait Non, il en faut encore deux soupes.

Bon, allez, bon courage. Merci bien, A Merci, bientôt. à bientôt. Au au Salut

มาถึงช่วงท้ายคลิปค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ซิลินนั่งอยู่ในห้องสต็อกของนะคะเสียงเครื่องออตู้เย็นกับอะไรนะตู้แช่แข็งดังนิดนึงนะคะคุณผู้ชมต้องขออภัย คุณผูชมเจ้าขาถุงแกงไทยไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะจะมาเล่าเรื่องถุงแกงตอนท้ายคลิปเนี่ยเนี่ยค่ะถุงแกงไทยที่ซิลินฮิ้วมาจากเมืองไทยนะคะหิ้วมาเยอะด้วยมาม้าไปเมืองไทยซิลินก็ฝากมาม้าหิ้วมานะคะเพราะว่าถุงแกงบ้านเราอะ่ะมีราคาถูกนะคะแล้วก็สามารถใส่อาหารได้ ใส่ซุปได้ก็จะมีแบบขุ่นแล้วก็แบบใสถุงร้อนนะคะผลิตจากพลาสติกที่มีคุณภาพสะอาดปลอดภัยทนความร้อนได้ดีวัตถุดิบเกรด A นะคะอันนี้คือสับสับพคุณข้อดีของถุงพลาสติกที่เมืองไทยนะคะ ซลินเอามาใส่อาหารที่ฝรั่งเศสนะหลายๆคลิปเพื่อนๆก็จะเห็นใส่น้ำซุปข้าวมันไก่นะคะหรือน้ำซุปกว๋วยเตี๋ยวถุงแกงพวกนี้ที่มาจากเมืองไทยอะ่ะคงไม่ได้ไปต่อที่ฝรั่งเศสแล้วนะคะเพราะซีลินได้มีการคุยกับผู้รู้นะคะว่าถุงเหล่านี้ยใช้ไม่ได้ในยุโรปแล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ในฝรั่งเศสนะคะ ถึงแม้ว่าถุงเนี่ยจะผ่านมาตรฐานที่ไทยมาแล้วแต่มันยังไม่ได้ผ่านมาตรฐานสากลของทางยุโรปก็เลยไม่สามารถใช้ได้นะคะตอนนี้ซิลินก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้ถ้วยซุปแบบนี้แทนซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ซลินไม่แน่ใจว่าถุงแบบนี้หนึ่งกิโลครึ่งกิโลเนี่ยที่เมืองไทยขายเท่าไหร่แต่ซลินคิดว่าไม่แพงอ่ะเนาะต้องมาใส่อาหารด้วยถ้วยแบบนี้แทนทั้งหมดนะคะน่าเสียดายอ่ะน่าเสียดายถุงแกงบ้านเรามากเลยไม่ได้ไปต่อแล้วถ้วยใบนี้ยมันก็มีราคานะคะต้นทุนอะประมาณ ตีกลมๆเนาะสัก3ามทีม3ามทีมนี่กี่บาทร,รวมฝาด้วยนะจ๊ะนี่เขามีฝามาด้วยตอนนี้ค่าเงินไทยน่าจะ35หรือปะ่ะคุณผู้ชมถ้วยละสิบบาทรวมฝาวันนี้ซิลินขายเกี๊ยวน้ำนะคะปกติเกี๊ยวน้ำซิลินจะขาย8ปยูโร 8ยูโรคูณ35นะคะ่าเงินวันนี้ก็280บาทซิลินก็ต้องเพิ่มเป็น8.5ยูโรนะคะเพราะว่าต้นทุนมันเพิ่มเราก็ต้องคิดค่ากล่องไปด้วยจะคิด30สองทีไม่ได้นะคะต้องคิด50สองทีมเพราะว่ารายได้เข้ามาเดี๋ยวมันก็จะต้องไปหักภาษีนู่นนี่นั่นอีกเพราะฉะนั้นก็ชาร์จไปเลยอีก50สองทีมนะคะเป็น8.5ยูโร ลูกค้าก็ถามนะไม่ใช่ไม่ถามเอา้าแล้วไม่ใช้ถุงแบบที่เคยใช้แล้วหรอซิลินก็อธิบายให้ลูกค้านะคะว่าใช้ไม่ได้แล้วที่เมืองไทยใช้ได้แต่ที่ฝรั่งเศสใช้ไม่ได้นะคะเพราะถุงมันมาจากเมืองไทยเลยต้องชาร์จเพิ่มอีก52สองทีมแต่เราก็มีตัวเลือกให้ลูกค้านะคะเพราะมีลูกคา้าบางท่านเวลาเข้ามาซื้อของที่ร้านซิลินอะ่ะเขาจะมีกล่องมาใส่อาหารของเขาด้วยเพราะเขาจะไม่ชอบถุงพลาสติก ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะเอากล่องมาใส่อาหารซิลินไม่ได้ลดราคาให้ลูกค้านะคะแต่ซิลินจะแถมให้แล้วแต่ว่าจํานวนที่ลูกค้าซื้อเท่าไหร่ถ้าซื้อเยอะซิลินก็แถมเยอะเออลูกค้าก็แฮปปี้ซิลินก็แฮปปี้ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกทีนี้นอกจากถุงแกงแล้วนะคะที่ไม่สามารถไปต่อได้นะคะถุงทิ่วพี่ขาวต้องฟังไว้เลยเนี่ย ซิลินก็เพิ่งรู้ว่าถุงยิ้วที่เอามาจากเมืองไทยก็ใช้ไม่ได้ที่นี่นะคะเพราะว่าถุงหิ้วที่นี่จะต้องเป็นแบบนี้ผ่านการรับรองของประเทศฝรั่งเศสหรือทางยุโรปแล้วนะคะแล้วถุงพวกนี้ที่เขาให้ใช้เนี่ยคือมันเป็นถุงรีไซเคิล ที่ฝรั่งเศสเขาจะมีการแยกขยะแล้วขยะพลาสติกพวกนี้นะคะมันสามารถนำไปทำความสะอาดแล้วรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตัวนี้นะคะเขาก็จะเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นถุงที่รีไซเคิลนะคะแล้วก็ห้ามเอาถุงพวกนี้ทิ้งในธรรมชาติต้องใส่ในถังขยะเฉพาะเท่านั้นก็คือสีเหลืองนี่ค่ะตัวนี้เขียนไว้ชัดเจน แล้วถุงอันนี้มันแพงมากกล่องนึงนะคะอ่าเดี๋ยวซีลินยกให้ดูอันนี้เพิ่งซื้อมายังไม่ได้แกะกล่องนี้นะคะมีทั้งหมด500ถุงราคา33ยูโร500ถุง1,155บาทตกถุงละสองบาทสามสิเนี่ยคะ่ะ พอลูกค้าซื้อปอกเปีเป๊ยน้อยๆอย่างเงี้ยบางคนเขาซื้อสองชิ้นสามชิ้นอะเราก็ไม่สามารถเอาถุงเนี้ยให้ลูกค้าได้นะคะิลินก็เลยซื้อถุงอันนี้มาอันนี้เป็นถุงที่ร้านขายปลาเขาก็จะใส่พวกกุ้งใส่หอยใส่ปลาอะไรในนี้ได้นะคะเพราะว่ามันสามารถสัมผัสอาหารได้เนี่ยแล้วถุงเขาก็จะมีมาร์กไว้แบบนี้ทุกใบอันนี้คือผ่าน มาตรฐานสากลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แน่นอนมันก็มีราคาแพงอีกเหมือนกันเวลาซิลินจาใส่ปอเปี้ยให้ลูกค้านะคะถ้าเราใส่ปอเปี้ยอย่างเงี้ยให้เขาไปเลยเนี่ยขนาดถุงกระดาษเนี่ยยังมีระบุไว้คือต้องใช้ถุงแบบนี้เท่านั้นถ้าไม่มีแบบนี้ผิดใช้ไม่ได้ พอเอา้ามาถึงปอเปียพอสิลินใส่ปอเปียให้ลูกค้าอย่างเงี้ยปอเปียมันก็จะมีการซึมของน้ํามันออกมานะคะเมื่อก่อนนี้สิลินก็ใส่ถุงแกงใส่ถุงแกงแบบนี้ไปเลยให้ลูกค้าชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ถ้ามันใส่ไม่ได้แล้วนะคะสิลินก็ต้องใส่แบบนี้แล้วค่อยใส่ปอเปียนะคะประมาณชิ้นสองชิ้นทีนี้มันก็ต้นทุนมันก็ยังแพงอยู่นะเพราะถุองอันเนี้ยราคาแพงมาก อา้าวซิลินก็มาเจอถุงบ o เป็นถุงลักสิ่งแวดล้อมนี่ขนาดถุงลักสิ่งแวดล้อมก็ยังมีเครื่องหมายแบบนี้เนี่ยคือถุงที่ถูกต้องที่เราจะต้องใช้ที่นี่อ่ทีนี้ถุงอันนี้มันถูกลงมาหน่อยใช่ไหมแต่มันก็บางเฉียบคุณผู้ชมซิลินก็ใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะแต่ต้นทุนมันก็จะถูกลงนะเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อ ชิ้นสองชิ้นสมชิ้นสี่ชิ้นซีลินคิดว่าแม็กซิมัมใส่ได้4ชิ้นนะคะก็ใส่ปอเปียะไปแบบนี้เวลาเอาไปวางในรถหรือว่าเอาไปใส่ในกระเป๋าของเขาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เลอะคราบมันนะคะตอนนี้ซิลินก็ต้องใช้แบบนี้นะคะถ้าซื้อเยอะๆแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้ไปเสียดายจังเลย <laughs> เดี๋ยวพี่ขาวเนี่ยซีลินต้องโทรบอกพี่ขาวเพราะว่าพี่ขาวไปเมืองไทยก็หิ้วถุงมาเยอะนะ ถ้ามีการตรวจนะคะเจ้าหน้าที่มาตรวจเขาตรวจหมดเลยตรวจทุกอย่างตรวจเรื่องความสะอาดแม้แต่ถุงเขาก็ตรวจนะคะถ้าตรวจเจอครั้งแรกอา,อาจจะใจดีหน่อยตักเตือนไปได้ใบแดงแต่ถ้าเจออีกนะคะโดนค่าปรับเฉพาะค่าปรับที่เราไม่ได้ใช้ถุงให้ถูกต้องตามกฎหมายของเขานะคะหนึ่งันห้ารอยยูโรค่ะทีนี้ใคร ที่ใช้ถุงอยู่นะซิลินเข้าใจแหละเพราะว่าอย่างพี่ขาวเนี้ยก็ซื้อมาแล้วแล้วถ้าถามซิลินตอนนี้นะถุงอะที่ซื้อมาแล้วอะ่ะยังจะใช้อยู่ไหมซิลินก็ตอบตรงนี้ได้เลยนะคะว่ายังจะใช้อยู่ค่ะใช้ให้หมดนี่ไปอะ่ะหมดแล้วก็หมดเลยเราก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะฝากพี่น้องคนไทยด้วยที่หิ้วถุงมาถุงเมืองไทยใช้ไม่ได้จ้ะก,ก็ระวังระวังหน่อยเนาะ คลิปนี้นะคะซิลินขอลาด้วยงานวันเกิดเล็กๆของเจ้าโนเอนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะโอ้โหอาเบียนโตโอ้โลาโนโโแพงจังเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Khỏi ăn. leo, pho leo. the อ๋อ uh huh. เอาไปเอาจานมาลูกต no eh, ัดเค้กโนุเอเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างหลังปะป๊าอืมเด็กเล็กเดเตี้ยเกเสียบอันสี่สิบเอ็อ้าวสีิบเอ็ดกูมามามัมามาอ่ะจ้ะโนุเออ้าวไม่สนใจของแม่เลยอ่ะ โหสนใจแต่ของชิ้นนั้นไม่สนใจชิ้นแม่เลยโอ้โหใหญ่ไปละใหญ่ไปละใหญ่ไปละออามานั่งตรงนี้สิ<ห>นั่งแกะแม่เมื่อยโอ้โหขาดขาดไม่เหลืออะไรแล้ว จุะต้องนัดนะไม่นัดไม่มีที่นะบอกให้เลยได้อะไรได้บัตรนวดนะทำไมทำหน้าดีใจมากอะดีใจไหมดีใจ อาไปตัดเค้กตัดเค้กลูกแฮปปี้เบิร์เดย์นะลูกลาคุณผู้ชมก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับว่า้ใหม่สิครับวางช้อนก่อนสิลูกเออสวัสดีโอ้วางช้อนวางช้อนก่อนสิครับลูก สวัสดีครับโอ้บัวอาเบียนโต